ยืนหลบมุมมุมตรงนี้กัน ตอนนี้ถึงรอบบ่ายสองค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสี่โมงค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอบสี่โมงจะกำลังจะเข้านะคะ ไม่เลทแล้วตอนนี้เป็นไปตามเวลาแล้วนะ ตามตารางแล้ว พี่ฟ้า take a rest ค่ะ
พี่เก๋
เออ อุ๊ย อ่ะหนูดี เออนะเออ เออไปยืนโดดอยู่ตรงนั้นนะ
อืม พี่เก๋ได้ได้ได้แจกอีกปะ
ได้แล้วไม่กินเนี้ย
อยากได้บ้างอ่ะ
อ้าวไม่กินนี้จ่าได้แล้วนี่
ฝากนุชกับเจน
อ๋อ
ขออีกสองอันได้ไหม
อ่า
น้องชาขออีกสองอันได้ไหม
เออ <laughs> พี่ฟ้า take a rest นี่ค่ะพอดีรอบแรกเนี่ย เอ่ออาจจะช้าเพราะว่ามีเอ่อ บอสคุยกับนางงามอยู่นะคะ ที่แบบว่าเป็นการแบบเหมือนอะไรนะ orientation เหรอ เออ ใช่ take a rest พี่ฟ้า take a rest now คือตอนนี้ run เอ่อตามเวลาแล้วนะคะ ไม่ไม่เลทแล้วนะ เพราะว่าช่วงช่วงแรกอ่ะ มีแบบสัมสื่อสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยด้วยก็เลย หลายอย่าง บอกชายอย่าเพิ่งเข้า
<laughs> ทำไมอ่ะ
ฮะ เออ ไม่รู้ <laughs> ไม่บอก <laughs> ยังค่ะ เดี๋ยวสี่สี่โมง
ทำไมบอกชาอย่าเพิ่งเข้าอ่ะทำไมอ่ะ อ๋อ อุ้ย บอกยังไงบอกได้ได้
อืม อ่ะอ่าใครเป็นแฟนพี่หมี่ น้องชายอยู่ทุกรอบค่ะ เมื่อกี้นี้น้องบอกในในโรงนะคะ บอกน้องชารอบ้านกองทัพแป๊ะว้ายตายแล้วจะไปบอกได้ไหมอ่ะ
ไม่กล้าบอกทุกคน
เออ เดี๋ยว <laughs> ได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องสงสารค่ะถ้าเกิดเราทำแล้วมีความสุขเราก็ทำไปนะคะถ้าเกิดเราทำแล้วไม่มีความสุขเราก็หยุดแป๊บหนึ่งก็ได้ อืม เดี๋ยวบอกพี่หมีให้พี่เออพี่เออเออบอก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 อ่ะบอกว่าว่าเออให้รอได้ไหมอ่ะเออ นี่ไงนี่ไงอ่ะน้องชามาตรงนี้อ่ะ
ขอโทษนะครับเดี๋ยวขอทีมงานโอ้ไม่ได้ว่ะ
อ๋อได้ค่ะ ได้ไหม เดี๋ยวบอกน้องชา อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดบอกได้นะ ไม่รู้จะบอกก <laughs> ล้าบอกหรือเปล่า <laughs> อุ๊ยเขาจะเข้าแล้วมั้ง พี่ขวัญฝากบอกชาลอก่อนอ้าว ทำไงล่ะเดี๋ยวบอกบอกเอ้ยเออจ๋าจ๋าบอกบอกบอกพี่หมีได้ไหมบอกว่าให้น้องชาแป๊บหนึ่งกี่นาทีอ่ะกี่นาที
บอกว่าอะไร นานไหมคะ
กี่นาทีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
เผื่อน้องต้องเข้าโรง
เนาะจะบอกกล้าบอกไหมอ่ะพี่ก็แบบว่าประมาณแบบไม่กล้าตะโกนด้วย วาย บอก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  สองนาที
อะไรนะ
สองนาที
สองเหรอ
ได้แหละเพราะนี่มันเพิ่งสิบห้าจุดสี่เก้า กำลังขึ้นมาอยู่ในลิฟต์คิดว่าทันนะคิดว่าทัน เดี๋ยวนะถ้า
โทรศัพท์อยู่อะ
เออเดี๋ยว บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมอบของให้น้องชา อาจจะพยายามนะ <laughs> วิ่งมาแล้วอ่ะวิ่งมาแล้วอ่ะน่าจะมาทันนะ
โอเคน่าจะทันแหละ
เดี๋ยวนะ
น้องน่าจะยังไม่เข้าค่ะ
เออโอเค ถ้าเกิดน้องชาขยับจะตะโกนบอกให้นะแต่ตอนนี้ไม่บอกนะ เราก็เขินอยู่ อย่าเพิ่งนะสวดมนต์อย่าเพิ่งขยับนะอุ้ยว้าอย่าเพิ่ง ทำไงดีอะเออยังยัง
ยังยังยัง
มันยังมีเวลาอยู่นี่อีกสิบนาทีกำลังวิ่ง ไว้ไว้ตายแล้วเข้าเหรออุ้ยอุ้ยเอาทำไงดีอ่ะ ฮะทำไงดีอ่ะ
บอกว่าอะไร
เขาจะเข้าอ่ะทำไงดีอ่ะเข้าหรือยัง
พี่เก๋บอกพี่หมีดิ
ไว้ พี่มี ฝากให้น้องรอสักหนึ่งนาทีได้ไหมอ่ะเออมีแฟนคลับเขาวิ่งจะเอาของมาให้น้องกองทัพอิงฟ้า หนึ่งนาทียังอยู่ใช่ไหมโอเคเขาบอกหนึ่งเขากำลังวิ่งมาเขาฝากบอกในไลฟ์อย่าเพิ่งไปนะ อ่ะบอกแล้วนะ
เขายืนแจกฟู้ดอยู่เขายืน
บอกแล้วบอกแล้วเออเออเออ
ชาลอตยืนแจกของอยู่นะคะ
โอเค ลุ้นนะ โอเค พูดแล้วไงบอกบอกพี่หมี่ให้แล้วว่าให้เขารอ
ไม่น้องชาเขายืน
นี่น้องชายยังอยู่นี่นี่น้องชายยังอยู่
ยืนแจกตรงนี้ค่ะยืนแจกของอยู่ข้างหน้านะคะสำหรับคนที่จะเข้าลงรอบนี้นะ
อ่าคนที่จะเข้าเตรียมตัวเลยนี่
อืม เขาเขาเขายังไม่เข้านะคะอ้าว
อ้าวเข้าอ้าวทำไงล่ะ
อ๋อเขาน่าจะเข้าไปแจกข้างในหรือเปล่า
อ้าวตายแล้ว
แต่บอกพี่หมีให้แล้วนะ
บอกพี่หมี่เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเขาคงเอาออกเดี๋ยวเขาคง เอ่อ